ไก่ชื้นหนึ่งกระล่มนี่ท่อทามันลดแก้ดินเพิ่นเพิ่นว่าตัดแรงผล่ะไปนั่นนะอยู่นั่นเลยมันก็เป็นชีพกคนชีพพกคนอยู่ในเทียงค่ะเอาเฮือนพุ่นบ่มีคนอยู่ว่าอยู่เฮือนอ่ะวันนี้ใช่เฮือนก็แบบใช่เฮือนตัวนี้คักก้ว่าอยู่โอ้เฮือนตัวนี้คักก้ว่าโอ้เข้าไปเฮ็ดช่วงนี้มันเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ บอสร้างค่ะสร้างนะบพรท่านในใจอันนี้เป็นเงินผููให่งผูที่ออกกระซางเพื่อนไห้เจ้าเพื่อนอีตุนเจ้าและเพื่อนไห้เอาไห้สองเศนเด้วพอเด้อเอ้าขมุกขม็นลายอ่ะมันยืไ่ำไม่รวยตอนน้าไป้ดยสรา ดินดอนและพี่น้องดินที่สิเขามาถมทั้งเพื่อนน้องน้ำพลทั้งสมุลก็ได้โทรหาทางรถเพิ่นเพิินบอกว่าสิใหญ่รถจกเขามาจกดินทางนี้สิใหญ่มากในตอนแรกว่าือนนเนาะสมุนก็ได้คุยผิดทีเรียบร้อยเพิ่นเสียเอาดินเสียเอารถใหญ่มาทางบันดงมะยางนี่มาแลงแต่ว่าฟังเบิ่ง พิ่นย้ายลดเขามาแลเพิ้นเสียมาห้ว่ะซันเนาะมิติติดตามเบิ่งน้ำการพี่น้องเอ้สมบุญก็แหงอยากเอาเขา่าเนาะอยากเอาเข่าให้มันแล้วอยากให้ทั้งสร้างเพื่นมาปิดจบก็จ,จังได้สีได้ดำเนื่อาได้การหรือว่าเห็ดตอนต่อไปว่ามันยังมันสีเห็ดเนาะทั้งเอซีเฮากับค่อยที่ตามเบิ่งอยู่ว่าโอ้ดินเมื่อไหนเนาะสีมาวะสันรอค่อยดินพี่น้องไอ้ฟังเบิ่งอีกมอนี่ มันนี่ฝนสีใหญ่รถเข้ามาทางนี้พ่นว่าเนาะอาจารย์ได้กติดตามเบิ่งน้ากันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุขสุขนุนขอบคุณ,อคณ,อคณ,อคณขอบคุณเอฟซีที่คอยติดตามแล้วก็ให้ยกาลังใจสมบดเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องเองเข้าไปทางเือนน้นองลมโอ้ลมแท้มันนี่กุ้งไงกุ้งกุ้งพุลมแท้มันนี่มาลมผักลมแน่ที่คือลมแท้มันนี่ฝนเลยอ่าสบายดี ล้มมาเนี้เนะาะสร้างเป็นแถวมาเน,นี้คือเม็ดอ่อนซ้อนแถวมาเน,นี้ยฮะพอเถ่าไปทั้งได้พอเถ่าเพื่อนว่าเอาไปหน้าคนนี้คนสิบปันเถ่าหานี่งบอกเพื่นสิบปันเข่ามาเนี้โยโอ้โอ้โอ้โอเพื่นสิบปันเข่ามาเนี้ยกินข่าวแล้ว ได้ยังกินข <Wh> ้าวเศร้าก anyway, oh. ิน oh, ป oh, oh, uh ิ huh. uh ่งชีนอ๋อปิ่งชีนมาแต่สายใครซื้อมาฝากกะทางบารี่คนซื้อมาเฮ็ดละวันนี่แหละ้วเลือเพิ่นก็เลยโอ้งอ๋อก็เลยแบ่งให้อ๋อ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 อ่ะนี่ป้าพี่ป้ามายังบักกุ้งเงี่ยวว่าคืนนี่โดยโอ้บักกุ้งเงี่ยวเรียบร้อยแล้วอืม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 บุ๊ โอ้บักต้นเี้วลงบักตอนไหนอ,อนี่ตอนแรกสีคำาำตอนแรกสีขำำากสียู่นีว่าคือนี่โ,โอ้ต้นต้นบักใหญ่บบนีควัดแทานนะดได้จักซอบไม่ซักสอบโอ,อบ้ยนาะ ผู้ีปลูกมกพริกเลยบานี่ใช้ท้องใสไปใช้เถนท้องใสเพิ่นไปเห็ดทองเฮียนเห็ดทงเฮียนโ,ยโอ้เพินเ่นไปขุดลุ่มลวก็นเธอไมาไปเห็ดแบบเพิ่นที่อันนี้โอ้เพิ่นบอกตุ๊แต่ละเฮือนบ่โอกทุกหลังเฮือนทุกครอบครั้วโอ้แบบไปเห็ดน,น้ำกันโดยทุกครอบคร<อ>ัว<อ>เลยถ้าบ่ดได้บ่ได้ไปก็บผาเก็บเดือนนึงห้าสิบพันโอ้แต่ละมื้อฮะ โอ้เมื่อไดดบริเวณแดดเมนเก็บหาชิพันโอ้อ่ออ้ออ้ออ้อดีแล้วแหละไปสามัคคีกันทุกเียนบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ไปเฮ็ดเอาเฮาออกแห้งก็ซื้ออ่าผู้ใหญ่เพิ่นออกเงินให้นดีแล้วแหละอ่าร่วมแห้งห่วมใจเนาะอ่ะมาพี่บบดนี้โอ้โธ่พี่พีพีพักคักพักพีอู้โธ่ พักอรแบบนี้โอ้พักต้องแต่เมื่อคืนนี่ทีมันพักงั้งอะนะตัวทางรางลูกนะนี่บอ่าวานวานอ่ยโอวานไม่เอาใส่คิฟฟูนแล้วหดแล้วบ่นี่ โอ้มันเข้มนี่คือบ่ชีดน้ำใช่รล่านี่พักหอมมันค้างใบนี่อีละมันเอาใส่พุนนะฮะก็ต้องโดล่างลงก็แล้วนี่กำลังติดผู้ประกาศใบแก,ก่ตัวนี่เหลือหมดกลิน,อ,นอันนี้แล้วมันสีต้นใหญ่นะงเลยต้นมะเขือเทศก็กำลังงามขึ้น มือเศ้าอ้นี่โอ้ทองใสยังไม่ได้เฮ็ดเลยอย้นี่แหลไมไว้ซื้อมือเศ้าฮะคนสีเฮ็ดเองอคนสีเฮ็ดคนว่ะคนชีเฮ็ดเองคนเองคนวะโอเร็วนั่นแหละเธอว่าน้องเฮ็ดแล้วพอดีงใบบัวเชคือไก่ชุนหนึ่นงก<อ>ระล่มแล้วคนนึงไก่ชุนหนึ่นถถนงกระล่ลนนลนมนี่โทษทามันลดแก้ดินเพิ่นเพิ่นว่า ตอนแรงผลน่ะผลสีน่ารถดมาทางนี้มีมองจกบ้อผลวะผลว่าค่ะสิไปจกเอาใส้ดินี้เห็นผลถามว่ามีมองจกบ่อผลนำตัวแรงเน่ะสีน่ารถดมาทางนี้ผลวะอันผลเลยถามว่ามีรถบ่รถคันอื่นสิไปแก่บเอผ่น่ะบัมแนเม่ถามรถคันอื่นแล้วผัดคนที่เคยมาทรงเฮทรงซ้ายให้ลูกนี่ เพิ่นเพิ่นยังบวชอยู่วัดฟูยังเป็นอยู่คู่อยู่เพิ่นสิรึกมื้ออื่นเพิ่นว่าแต่ถ้าว่าบ่มีไผแก่ให้แล้วเพิ่นซึกแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมาแกมาให้เพิ่นนะเพิ่นเว้านะแม่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบวชแม่ก็โทรไปว่าเนาะว่าขอโทษขออภัยพี่น้องให้โทรไปโอ้อันเจ้าอันข่อยหาเจ้าแกนดินมาให้ได้บ่ว่ะโอ้ยอัน อยู่วัดพี่ได้เพื่นว่าบวชเอ้าว่าก็โอ้ยตายๆว่าก็น้อยกับโอ้โหว่าบวชว่าเพื่นได้ว่าเมื่ออื่นเพื่นสืซึกเพื่นบวชแก้บะเพื่นนี่แหละเพื่นซึกแเลยเพื่นสีเกยมาให้ถ้าว่าโบมีรถไผ่เกย์ขัมาให้แต่ว่าถ้าว่ารถยกอยู่บ้านหน้าเพื่นยังโบไปนะแล้วก็สีไป่เกยมาให้ายเราอาฟังเบิ่งเมื่ออื่นเมยก็แห้งอยากเอาเข่ามาเมยก็ได้อยากให้ทางพ่อสร้างเพื่นปิดจ็อบโอ้อันนั้นพ่อสร้างผู้นั้นบ่นะ มาเบิ่งเอิ้นนําหาพี่เด้ออ่าผู้ที่ว่าเฮือนเรามี15คนเฉพาะอยู่นํากันน่ะแม่นเฉพาะเอ้าออนเบิดวาพี่ดุแม่นอ่ามสร้างมาดอ่าๆนี่เิมาพี่ก่อนเนาะเอิ้นดังๆดอ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องอันดินนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าทางเฮาก็ได้คุยกันแล้วฟังเบิ่งมื้ออื่นว่าซั่นเนาะ พีทางพัวสร้างเอ้าเอาเอามานั่งเอ้สบายดีเด้อพ่อเด้อสิไปทางไหนคือยางไวาแท้สิไปทางไหนเขาเขาว่านฮะไปพุ่นแล้วว่ะไปเฮ็ดอันฮงเฮียนนะไปชอยเขาโอ้ไปชอยเขาชอยอืมอืมแต่คอยผมเปคนมาดีมันน่าอยู่พีมันเคยชอย kết ở vật soi bay nó soi bay bùn muối chắc chắc đủ chắc đây nhang đã đây nước bắn nước mương rồi đấy soi bay nơi vật có nên là cứ hút nước trong nước soi có để ở ngân nào khám không soi cái anh có biết lắp phật giáo bữa nay phật à kinh nam kinh nam rồi phật sẽ hái ồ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  ờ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  เพื่อนเจ้าฮะนกอยห้วยเนาะอยู <S <s ่นาออกอยู่นานในนาบ้านเจ้าอยู่นกอยห้วยแม่นแหละอยู่นาอยู่พีเลยอยู่ยำนาเลยอยู่นาเลยเพื่อนบ้านเกิดอยู่นกอยห้วยแม่นแหละแม่นดีดีพ่อว่าอยู่น้ำกันชิมหาคนนะโอ้อยู่น้ำกันนั่นแล้วชิบหกคนชิบหกคนลูกลูกหลานแบบนี้บ่เออ เจ้าน่ะมีลูกจ้าค้นเจ้าบุงเดือดขันมาบูเชียนเป็นแปด่นโอ้โหที่ยั้งเหนี่ยวบุญยั้งนี่ยั้งฮกทั้งลูกทั้งหลานบ่เป็นชิบฮกนะชิบฮกกระทึงลูกไผ่ทั้งลูกไผ่โอ้มาอยู่น้ำกันบ่เลยอยู่ในเทียงน้านน้อยนั่นนะอยู่นั้าเลยะก็เป็นชิบฮกคนเชิบฮกคนอยู่ในเทียงค่ะเอาเฮือนพุ่นบ่มีคนอยู่บ่อยู่เฮือนหน่ะวันนี้ใช่เฮือนกแบบใช่เฮือนตัวนี้คับกว่าอยู่ โอ้เฮือตัวนี้คักกลัวโอ้เข่าน้ำหน้าจ้าหน่อยเฮ็ดนั่นได้รายบรนได้เวลามันเต็มก็ได้เวลาหาเงินได้ก็ชิบไม่ใช่ปุ้ยปีนี้ไม่ได้ใช้ได้เท่าไยปีนี้ยังมูยังไม่ผลได้บ่อฉับชิบชอบหรือชาวชอบมัดคันว่าใช้ปุ้ยได้บ่อหาชิบได้คนได้กินมูอยู่โอ้โอ้แต่หักบ่อหลายเนาะคนได้ไก่ไข่ไก่แน่เฮือนซานเจ้าหน่อยยูน้าก้อยโคกพุ่นนก้อยยโ เออนะก้อยห้วยเป็นดินดอนเจ้าเองบ่จุพุ่นกะนั่นแหละชื่อกันดินปุกแม่แม่กระยั้งบ่ผู้เป็นแม่เมียเจ้านะเมียคอยยั้งก็ยุ่นน้ำกันเยอะๆอะไรตีแล้วก็ปะหลับจ้างเกี่ยวเขาชอยเขาก็คู่มือครูแบนอยู่น้ำกันชิบหกคนชิบหกคนเลย ลูกลานกับ่ได้ง่ายนะมีแต่หน้อยๆกระปิกกระปักว่ะโอ้ความกินบ่มีความอยู่แล้วเนาะวันนี้กระแม่เพิ่นไปน้ำมอติเชอร์มาเลยอือมาลงเย็ดอยู่พุ่นจักเขาลงจักบ่เลยพ่อแม่อยู่แล้อยู่เล่นยๆยบจักอยู่น้ำกันลายปานน่านกับพวกทีผพิษกันบ่พ่อเฮาถามโอ้ยกับผิดเน้ยแหละบล็อกปอกแป๊กกันแล้วติปอกแป๊กแล้วจะบ่เป็นพ่อนี่แล้วก็บระบากแล้วอย่างนี้เฮ็ดจะได้ลูกหลานเนาะลูกจะจิกจนแบบนั้น มีกับกินบ่มีกับโยไปเย,นนปย็นเจ้ติเ่าบอกพวกเจ้าตัเชาก็หาสมัน้ำมันคายแน่พอได้อยู่ชูวกินชิวเปิกแบงนัวไปหันวันนี้ไปนี้ยามามีแล้วโฮกันคายไปหาลำจังคนเขาขึ้นใจห,หน้าก็มีเลย, <laughs> ยลูกไผ่น่ะจักค้นมาอยู่น้ำเจา้าโอชองลูกไผ่ลูกเคยมีบ่ ไม่ลูกชาว,ชาวโอ้มีแต่ลูกชายโอ้ลูกไพ่ชองคนมาอยู่นี้โอ้วันนี้ลานนะลูกแต่ละคนนะมีเจ้าคนนะลูกนะวันนี้ข้า,าก็เอาผู้ลาผู้ที่มาเห็ดน้ำเจ้านี่บ่ตด<อ>ูก<อ>็มีลูกคนดิน,นมันลายเลยคนเราเว้ยจะคอยเมื่ออยู่ฝุ่นนด้่แูบเมือ่ออ,อยู่ใส่มีแล้วก็บอยู่ปูทคนแล้ววิน อยู่บ้านพ่นแล้ววะอยู่ท่ามมันลายเลยบุกุ้งกินเลยแบ่งกันอยู่แน่ว่ะบุก็ลูกไผ่บอกเดินลูกชายโอ้ยทามตามใจมันอยู่พุ่นดแบบมันลูกพุ่นนะบ่าวมันมาจากบ้านกะทัยมันเรียกจันทร์วันนี้ให้เรียกเป็ดหน่อยพวกนั้นเรียกเป็ดว่าใช้เรียกเป็ดตั้งแต่รักกินไข่จักวันไข่บัวไข่ไปจกันจก <c oughs> นะออแล้วให้เห็ดน้ะ กูก็ลูกลมเบาให้จุ่ลเห็ดหนาเจ็ดกลัแบบนั้นแหละรถไทยกูมีย่างกูมีใช้รถไทยผลโอ th บบ้จุเจ้าก็เห็ดหน้าเอารถไทยใช้มาเห็ดเออรถไทยมีแต่พอผลแหละโอ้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 รถไทยกันเดียวนันโอ้รถไทยเจ้าหน่ะมีอยู่มีอืมกระหักลูกเต้าอะไรหุบมาเห็ดน้ำการกินน้ำกันเนาะกินน้ำกันเห็ดน้ำกันอือมมาจะใช้ต้องใช้ฮะ

โอ้ต้องรอว่าเตียงมาผุแล้ว่าเพิ่นสิเอากระ็โอ้คำแล้วเราต้องโทษถามต้องถามเพิ่นเพิ่นมาพุ่นเจ็บจะรอทามันตอนแรงเรามาต้องถามว่าเพิ่นสิเอาจังแม็ดจังแม็ดผุแล้วผ้ากันน่งโซ่กันง่ายเลยพ่นให้เรามาพ่นจังใบเฮ็ดช่วงนี้มันเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะหมอเขาสั่ง เจ้านั่งล้อกับล้อกับล้อไปชเชื่อต้องถ่าเบาเตียงเป็นคนมาผู้แมนเพิ่นสีเอาจังแมดจังแม่เจ้านั่งล้อกับเพื่อนแล้ช่มหมเอาคือว่าันนี้เฮาเอินเจ้าเข้ามาเนาะผู้ใหญ่เพิ่นผู้ที่เพิ่นจ้างเฮเธอน้องน้ำฝนนี่แหละเพิ่นก็เห็นเจ้าและผู้เท่าเห็นมีครอบครัวเจ้ากับมีคนร้ายแล้ววะเฮาเพิ่นได้ว่าให้อัน เงินพ่อเฒ่านี่เด้อว่าเมื่อวานนี้เฮาให้อันทีมงานเจ้าน่ะให้ผู้ละแสนไปแล้ว3คนอะฝนมาจับอันกองทะแม่แนลูกบ่ว่าว่าโดนเด้บ้านยังจอยหมดนี่นั่นบ่แม่นว่าให้จ่ายค่าสร้างค่าสร้างน่ะบ่ทันได้จ่ายอันนี้เป็นเงินผู้ใหญ่อะผู้ที่ออกกสร้างเพิ่นให้เจ้าเพิ่นอีตนเจ้าแล้วเพิ่นให้เฮาให้2เด้อพ่อเด้อเอ้าขมุกบเป็นหลายออมันย ไปหาะลำไม้ลุยตอนหน้าไว้โดยซาถั่วให้เจ้าไปใสใจแหละซื้ออยังก็ซื้อให้เนาะเพิ่นว่าเห็นทั้งผัวเฒ่าเลยอีตนเล่า่นนะอยู่น้ำกันชิบไปคนละว่าน้ำเพื่อนน่ะเราอะผัวเฒ่าผู้ได้ค่ะว่าพูดจีอยอัน้เฒ่าเถาพูโม่กัะว่าอะคอยจะให้เล่าบอสบอสสบายเลยก็ให้ลูกคอยไปเห็นแทนเหมือนนั่นลูกคอยแล้วพคนนะเพราะเมื่อนั้นอะเจ้าบอสสบายว่าไปนั่งเครื่องผัวเถาเลย โอ้มือที่ลูกชายมาเจ้าบอสบายเแทนเราเคยเห็นงานอยู่ปักเชีก่อชาดไปจะใช้เดือนอยู่ปักเชียงเราเคยเห็นอือมันบ่เคยบาได้ไปใช้อ๋ออ่ายังหกคนอ่ะผู้ชายบดเลยผู้ชายบุญพิงค์มันแปดคนกับผู้ชายบ่อันผู้เชียร์อะผู้เดียว อชิดปีอยูโอเชียนะเีโอมาวอครบโอครบวันนี้ก็ปวดดีแล้วปวดที่ันบุมีหยาดในหงม่เนาะมีแต่มาอพื้นเมืองเขาเป่าเป่าแล้วบยจักจะลืมจะแบบดีเลยไปนั่งเขาไปจกน้ำมูกโอทิ้ดตายเลยควายชิดปีแล้วเหรอเชียนาห้ามนามาอย่างใดมาวอครบมาวอครบครบไปน้ำ จากกระบะเนาะรู้วตายและพ่่าลูกชาวผู้เดียวเนาะผู้เดียวจะหมดไปทำเจ็ดจังไรเนาะเพิ่นมาอยู่น้ำเฮาช้ำนั่นเพิ่นกับบ่ได้พากันไปหาทำงานทำการบ่สะโพอยู่กันลายกันเนี่ยมีเงินจะไปโอ้เป็นผัวอายก็บ่าไปทำงานหาชีด้เงินมีจะไปเลย อยากไปบอสทำงานมีเรื่องงานเห็ดจ้ะนะกบูอยากไปทำอยไทยหุ่นบอสโอ้กบงครูเขาแล้วหุ่นนั้นหลบไปนะเห็ดงานอยู่เวียงมีหุ่นนั้นหลบมาน้าเห็ดงานต่ัวผมมีค่ารถก็มีแต่บอวมมีเงินค่ารถไปแบบนี้เออครบแล้วจะค่ารถจากบัดจากชั้นแล้วจะได้เห็นแม่นแน่นขันอยลาเขายังว่าได้แต่ค่ารถคืออยลาเขาหนี่บอมี โบมีบัตรกะไปได้อยู่ลาวเฮาอยู่ลาวก็ไม่โมโหอันอยู่นี่เด้อยู่บนเพิ่นเฮ็ดปูนนี่เด้ะเพิ่นบ่ไปเฮ็ดบ่โอ้ยแล้วแล้วตัวนักตัวปูนอืมตัวหนักแล้วบ่เฮ็ดหนักหลายแล้วบ่เฮ็ดยอมพอเฒ่านี่แล้วยังไปเฮ็ดได้เนาะล่ะแล้วก็ไปเฮ็ดเนาะพอเฒ่าเนาะเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วกับ่ได้หนักเด้มโบได้เคยเฮ็ดแล้วกับพอเฮ็ดเพิ่นบ่ค่อยเอาปานไดอือเพราะว่ามันเต็มแล้ว โอ้ขบวรับโอ้ช่วงหน้าแรงช่วงนี้นี่อาจชิเต็มคนแต่ว่าถ้าช่วงลำหน้าหรือว่าเกี่ยวกาวมีคนออกรลายแต่ว่าช่วงนี้อาจชิเต็มโอ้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 ออืมอ่าซาจังเลยกะสูบไปแล้วพ่อเอ้ยเฮ็ดจังไดยอ่าเท่าคนไปอยู่ไปครูปี้รือแต่ปีแล้วเฮ็ดยังจะไม่เท่ามีทัานพอขึ้นไปเฮ็ดอยู่ เทวีเวียดนามทีอันนี้เวียดนี่เล่าแสดงเหล่าบ้านเช็ดเก๊อกแวทางเมืองไปเฮ็ดเวียดก็สร้างนี่บ่ก็ร้างหุ้นเช่าเช่าอืมอืมอไมอืมอช่องปีนะเฮ็ดไปพอได้เลี้ยงคอกเลี้ยงครัวพูดสั้นซะบ่เอาผลบวกความเหล่ากับเขาเป็นเหล่าความเล่าอืมเลว้าความเหล่าทึงคือกันบ่๊คเท่ากันเขาเป็นบ้าภาษาเวียดบ่กันเวียด เวียนไอ้เขาได้โอ้ว่าภาษาเราเทิ่ยงหมดบุคือกันครับยูนี่อีกเอาบุญจักไปกินเขากินน้ำหมดเลยโอ้ไปแนวไหมบุญจักภาษากันในยูน้ำกันบ่ได้ได้ยูแต่ว่ากับว่าแล้วกับผู้นึงฟังผู้นึ่งหัวคนคือเขาฟังเขาเจ้าว่าอย่างนั้นเนาะวันนี้วันบัดเจ้าชัวคมเล่าเขาจักช่องชับความ บอลล์ไลนไปแล้วผู้เท่ากันหมดผู้เท่าอืมอืมออโอ้ยบรรลุโอ้ยบอนี่็ไม่ไปใส่ไว่างเมืองชิโชวันเออแต่เมืองนอกไกลๆก็ยังบ่ได้เห็นบัดงอมอืสิปูนนี่ยังม่เห็นเอออืก็ข้รถจักไปเห็นงานอยู่ขึ้นพูลงพูแล้บาขึ้นพูนี่ลงพูมันชันแบบนโอ้หตายรถ อ่ะตอนนี้น่ะอายุจักปีได้เจ้าฮะจักปีแล้วอ่ะหนูเจ้าหกสิบห้าโอ้หกสิบห้าปีชุดวางลำนานี่ตาไปชุดไปเห็ดน้องฟื้นนี่อืมไปเห็ดงานก่อพื้นนี่แหละอยู่บ้านน้องฟื้นน้องฟื้นใจชวนโอ้ไปนำตาไปย์มาฝ่าวัยเออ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 กลัไปบ่ทางน้องฟื้นก็ได้งอื อยู่ยังจันก็ไปเหมือนนะจนบปหาคอเขาเขาบุมีนด้เหมือนมันอยู่มันอยู่เพิ่นไม่ไม้เนาะกอดผักกันเ <c oughs> <c oughs> ล้วก็บุ่มเราชวนป้าไปไปหาหน้าไม้ไหมรือเปล่าลานเลยาลปปหาหน้าไม้แลกเขากินไปไปหาแถวบ้านดอนก่อยุดนอนคุ้มได้เ<ๆ>ลยก็แลกตัวจาน เออใส่คาวยู่เวียงบ่เอออะโอเคจะพอเลยอ่ะโดยโดยนะทางพ่อพูนก็สิไปโรงเรียนพูดแล้วกันเนาะโดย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 พ่ออ่ะโดยอ่ะจังใดก็ดีใจนะทางผู้ใหญ่ให้เงินเราไปพี่น้องเลยเนาะอะจังใดกาแล้วจังว่ากันอีกทีนึงนั่นแหละเนาะเรื่องดินเนาะเดี๋ยวจังพ่อกันให้คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอตัวก่อนสวัสดี